สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายเองนะคะ คลิปนี้พวกเราทีม N2 มาติวสอบการอ่านกันต่อค่ะ กับบทความขนาดสั้นเรื่องที่ 5 มีแค่ไม่กี่บรรทัดสั้นๆเลยค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราไปอ่านโจทย์กับ Choice ก่อน โจทย์ข้อที่ 59 ถามว่า 筆者によると働くとはどういうことかจากผู้เขียนการทำงานคืออย่างไร Choice ที่ 1社会から期待された役割を果たすことคือการทำหน้าที่ที่ถูกคาดหวังจากสังคม Choice ที่ 2仕事で得たものを人に与えることคือการให้สิ่งที่ได้รับจากงานแก่ผู้อื่น Choice ที่ 3自身の社会的役割を探すことคือการค้นหาบทบาททางสังคมของตนเอง Choice ที่ 4自身の成長を求めることคือการต้องการการเติบโตของตนเอง เราไปตามหากันค่ะว่าการทำงานเนี่ยมันคืออย่างไร ย่อหน้าแรกประโยคแรกมาสั้นๆเลยค่ะ เป็นคำถาม เขาถามเราว่าそもそも働くとは得ることなのでしょうかโดยดั้งเดิมแล้ว การทำงานคือได้รับใช่ไหม เป็นการตั้งคำถามจากผู้อ่านส่งมาถึงผู้เขียนอย่างเรานะคะ แล้วเขาก็จะอธิบายรายละเอียดในย่อหน้าถัดไปค่ะ ย่อหน้าที่ 2 ประโยคแรกเขาบอกว่า私たちは働くとき何らかの社会的役割を担っていてその役割に応じた結果が求められますตอนที่พวกเราทำงานมีบทบาททางสังคมบางอย่าง และถูกเรียกร้องผลลัพธ์ตามบทบาทนั้น ประโยคที่ 2 ค่ะそして期待に応えた時に得られるものが報酬や自身の成長ですและสิ่งที่สามารถได้รับตอนที่ตอบสนองต่อความคาดหวัง คือค่าตอบแทนและการเติบโตของตนเอง ประโยคที่ 3 ค่ะ要するに私たちは働くとき得る前に求められているものを与えることになりますโดยสรุปคือ ตอนที่พวกเราทำงานจะให้สิ่งที่ถูกเรียกร้องก่อนได้รับ และประโยคสุดท้ายค่ะ仕事の本質は得ることではなく自分に求められているものを人に与えるすなわち人の役に立つことなのですแก่นของการทำงานไม่ใช่แค่การได้รับ แต่ให้สิ่งที่ตนเองถูกเรียกร้องแก่คนอื่น กล่าวคือ การเป็นประโยชน์ของคนนั่นเอง ทั้งหมดนี้เป็นคำอธิบายเกี่ยวกับการทำงานในมุมมองของผู้เขียนบทความเรื่องนี้นะคะ ว่าแต่ผู้เขียนเขาบอกว่าการทำงานมันคืออย่างไรคะ เราลงไปดู choice กันอีกทีหนึ่งค่ะ การทำงานก็คือ การทำหน้าที่ที่ถูกคาดหวังจากสังคมค่ะ choice ที่ 2 การให้สิ่งที่ได้รับจากงานแก่ผู้อื่น อันนี้เป็นแก่นของการทำงานค่ะ ไม่ใช่ความหมายของการทำงานที่ผู้เขียนถามหา choice ที่ 3 การค้นหาบทบาททางสังคมของตนเอง ข้อความนี้ไม่ได้มีระบุอยู่ในบทความเลยค่ะ ส่วน choice ที่ 4 การต้องการการเติบโตของตัวเอง ข้อความนี้เป็นสิ่งที่เราได้รับเมื่อเราทำงานแล้วค่ะ ไม่ใช่ความหมายของการทำงานที่ผู้เขียนถามหานะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆ ที่กำลังเตรียมตัวสอบ JLPT ระดับ N2 กันอยู่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องญี่ปุ่นย่อยง่าย พี่กระต่ายรบกวนกดกันคนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปออกมาอีกเรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ดูกันมาจนจบเลย ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ